โอ้โหอาบน้ำมาเสร็จแล้วก็ พร้อมที่จะปะแป้ง <laughs> พร้อมจะปะแป้งเลยค่ะ ปะแป้งเลยบัดนี้ อ้าวเดี๋ยวแม่
ความรู้สึกอยู่ได้
เดี๋ยวแม่รอลูกชายบ้างนะลูกชายจะไปอาบน้ำบ้างนะ เออรอลูกชายบ้างเปลี่ยนกัน เดี๋ยวให้ลูกชายไปอาบน้ำบ้างเด้อ ได้ยินไหมคุณแม่ ให้ลูกชายไปอาบน้ำบ้างนะจ๊ะ คุณแม่บอกว่าจ้า <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูน้องวาอาบน้ำกันนะคะ ไป น้องวาเดินก่อนเลยครับ หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อ ใครหล่อกว่ากันระหว่างน้องวากับพ่อพล
คนเนาะ
พ่อพลบอกว่าขอหล่อกว่าน้องวาได้ไหม น้องวาบอกว่าพ่อพลชิดซ้ายไปเลย <laughs> พ่อพลชิดซ้ายไปเลยนะโอ้โหขอกินแน่ ไอ้หนูขอกินแน่ อ้าวหนูขอกินแน่เอา
ขอนะนี่กินนี่นี่แน่
ก็หนูจะไปเอาอ้อยเหมือนแม่อ่ะเออให้หนูหน่อยสิสักต้นนึง หนูอยากกินอ้อยเหมือนแม่เออ
อะไรเงี้ยเกี่ยวแล้วบ่อย
อ้อยก็ปลูกก็ไม่ขึ้นก็ไม่เกิดให้
มา
เอาคือส่งคือสิเตลิดออกไปนอกบ้านแต่บัดนี้
มา มา มาอืออืออย่าเลย
<laughs>
แหะ แหะ
มามามา อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
อืม
อาบน้ำอาบน้ำเปลี่ยนกัน โอ้โหเสียงแตรลม เสียงแตรลมน้องวา
ลุก อ่า เงี้ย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 
โอ้ยขอถู ขอถูเสาก่อน โอ้ยดู ดู โอ้ดูท่า โอ้ยเอาเอานอนลงนอนลงลูกนอนลง เอ้ยนอนลงก่อนเออ เออนอนอย่างนั้นแหละโอ้สบายเนื้อสบายตัวใหญ่มากเออ เออ เต็มที่เลย เย็นไหม เย็นสบายไหม โอ้โห โอ้ย ดูเด็กน้อย ดูเด็กน้อยนะคะ คุณนะหาง หางตีพื้นทำไมนี่
เฮ้ย
ถอยถอยถอยจะเอาอะไรบนรถ โอ้ย
รถสิบล้อนั่นประกาศขึ้นนะรถปิกอัพก็ทำตามเนาะ
ไม่รู้เขามีอะไรอยู่บนรถเขากินแล้วนั่น
โอ้มันแคบจะไปได้บ่เนาะ
<laughs> โอ้ โอ้ย จะคิดจังใดเด้อบัดนี้
โอ้ย
เอ้ย
มันจะพังรถเลยนะ
โอ้โห อะไรไม่รู้ทีนี้ หนูจะช่วยล้างรถวะสัน จะไปละ จะไปหาแม่ละ ไปแล้วค่ะ สิไปหาแม่คือสิไปหยัง ไปหาแม่ยัง หาแม่ยังหนุ่มน้อย
เราเสียงเราต้องไงบอย